Yeah. Came at 17. Damn.
มาดูการวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับ การวัดค่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยจะตั้งย่านมาที่วัดค่าแรงดันนะครับ แล้วก็กดเลือกฟังก์ชัน ให้เป็น AC นะครับ ก็คือมันจะแสดงผลที่หน้าจอนะครับว่าเป็น AC การวัดเนี่ยเราก็จะวัดที่ line แล้วก็ neutral ของแหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งแหล่งจ่ายที่แสดงก็คือปลั๊กไฟนะครับ ตัวการวัดของกระแสสลับเนี่ย สายสีดำและสีแดงเนี่ยสามารถสลับกันได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับมันไม่มีขั้วชัดเจนนะครับ เราสลับวัดทางไหนเนี่ยก็สามารถวัดค่าแรงดันได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาการวัดแรงดันไฟฟ้า DC นะครับ ก็เหมือนการวัด AC เมื่อสักครู่นะครับ แต่ว่าเราต้องเลือก ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับมาที่ DC นะครับ ให้หน้าจอเนี่ยแสดงผลเป็น DC เพื่อวัดค่าแรงดันไฟฟ้า DC ออกมาได้ ถ้าเราตั้งย่านผิดนะครับ ไปตั้งเป็น AC เนี่ยค่าการวัดเนี่ยอาจจะวัดไม่ขึ้นนะครับ